สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิสมัยสุรชาติ นักศึกษา ปวส ปี 2 วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีสะเกษบริหารธุรกิจ จะมาสอนการตัดรูปภาพเปลี่ยนภาพพื้นหลัง หรือ background ที่รวดเร็ว โดยใช้โปรแกรม Photoshop งั้นเรามาเริ่มทำได้เลยนะคะ เปิดโปรแกรม แล้วคลิกที่ไฟล์ เสร็จแล้วคลิกที่ Open แล้วเปิดรูปที่ต้องการนำมาตัดภาพพื้นหลัง ที่เราเตรียมไว้ พอได้รูปแล้วคลิกที่ Open แล้วเข้าไปที่ไฟล์เหมือนเดิม จากนั้นคลิก Open อีกครั้ง เสร็จแล้วไปเปิด background ที่เราต้องการนำภาพไปวาง พอได้รูปตามต้องการแล้ว ให้คลิกรูปภาพที่ต้องการตัด ให้กดดับเบิลคลิกที่ layer รูปภาพ เพื่อที่จะปลดล็อกกุญแจ แล้วคลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้นกุญแจจะหายไป แล้วเข้าไปที่เครื่องมือ Quick Selection Tool จากนั้นคลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วลากเมาส์ตามภาพที่เราต้องการ ส่วนไหนที่เกิน ให้คลิกที่ Subtract from Selection ค่ะ ถ้าอยากได้ภาพที่สวยงามหรือละเอียด ให้กดที่ Shift F6 แล้วจะขึ้นหน้าต่าง Feature Selection ให้กดเป็นเลข 2 หรือเปลี่ยนเป็นเลข 2 แล้วคลิกปุ่มโอเค เสร็จแล้วมาคลิกที่เครื่องมือ Move Tool แล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ให้คลิกเมาส์ค้างไว้ในรูป แล้วคลิกลากรูปไปใส่ background ที่เราเตรียมไว้ แล้วปล่อยเมาส์ จากนั้นจะได้ภาพตามที่เราต้องการ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่กี่นาทีเราก็ได้ภาพพื้นหลังที่สวยกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ